เอาละครับคุณผู้ฟัง ในเมื่อทรัมป์เล่นเกมภาษีใส่ไทยเราหนักข้อแบบนี้ ขู่นั่นขู่นี่ไปเรื่อย ฝั่งไทยเรายอมไม่ได้ครับ หลังจากที่เดินเกมการค้ากับรัสเซียไปแล้ว เราลุยต่อเนื่องครับ เร่งปิดดีลกับแคนาดา เรากำลังบอกทรัมป์หรือเปล่าว่า เราไม่ง้อคุณ เกมนี้มันสะท้อนว่าอเมริกาไม่ใช่เจ้าตลาดเดียวที่เราต้องพึ่งอีกต่อไป มันอาจทำให้อำนาจต่อรองของเรากับอเมริกาสูงขึ้นทันทีเลยก็เป็นได้ และดูแล้วไทยเรายังไม่จบที่แคนาดาครับ ยังมีเพื่อนๆรอค้าขายอีกทั่วโลก บอกได้เลยว่าไทยมาถูกทางจริงๆครับ
อ่า ดีเลยค่ะ
คือเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านจุปจีสุธรรมพันธ์ ได้เปิดทำเนียบต้อนรับเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทย ท่านปิงคิดนิกร หัวข้อที่คุยกัน เป็นการเร่งเครื่องอัปเกรดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ การค้าและการลงทุน ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกครับ ซึ่งมันก็คือความผันผวนจากนโยบายของอเมริกา และปัญหาภูมิรัฐศาสตร์อื่น ๆ นั่นแหละครับ
อ่า
ท่านสุปจีบอกเลยว่าไทยพร้อมลุยเต็มที่กับแคนาดา โดยเฉพาะในสาขาที่แคนาดาเขาเก่งมากๆ และเราก็ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเกษตรและอาหาร พลังงานสะอาด การศึกษา เทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีชีวภาพ ยาต่างๆ รวมถึงยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ด้วย แถมยังลามไปถึงเทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง เอ ไอ และควอนตัม ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ก็เพิ่งมีคณะผู้บริหารระดับสูงของบริษัทพลังงานสะอาดชั้นนำของแคนาดามาเยือนไทยแล้วครับ
อ่า เหมือนเขาปูทางกันมาสักพักแล้วนะคะ
ใช่ครับ ท่านสุปจียังย้ำจุดยืนได้ว่า ไทยพร้อมจะเป็นศูนย์กลางความมั่นคงทางอาหารของโลก เราพร้อมส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารดีๆของเราไปให้แคนาดา ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไก่ปรุงสุก อาหารสัตว์เลี้ยง ซอสต่างๆ และอาหารทะเลแปรรูป
อ่า แต่ทั้งไทยทั้งแคนาดาก็เป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรรายใหญ่ทั้งคู่เลยนะคะ
นี่แหละครับคือความฉลาดของดีลนี้ สินค้าเกษตรของเรากับเขามันเกื้อกูลกัน ไม่ได้ตีกันเอง ของที่เราส่งออกไปแคนาดาคือของแปรรูปของกินสำเร็จรูป เช่นอาหารทะเลกระป๋อง ไก่ปรุงสุกข้าว ผลิตภัณฑ์ยาง คอมพิวเตอร์ ส่วนของที่เรานำเข้าจากแคนาดาคือ วัตถุดิบต้นน้ำที่เราต้องใช้ผลิตของพวกนี้ เช่น ปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยโพแทช ที่แคนาดาเป็นเบอร์ใหญ่ของโลก พืชที่เอามาทำอาหารสัตว์ เยื่อกระดาษ แผงวงจรไฟฟ้า คือเขาขายวัตถุดิบให้เรา แล้วเอามาแปรรูปแล้วส่งกลับไปขายเขาหรือส่งไปขายที่อื่น มัน win-win ทั้งคู่ครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมองถึงขั้นจะร่วมมือกัน ขยายการส่งออกอาหารไปตลาดประเทศที่ สาม ด้วยกัน
อันนี้ดีเลยค่ะ
แล้วรายงานในปี สองพันหกสิบเจ็ด การค้ารวมของเรากับแคนาดา เติบโตขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ที่สำคัญคือเราเป็นฝ่ายได้เปรียบ เราส่งออกไปแคนาดาประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท คือโตขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ขณะที่เรานำเข้าจากเขาแค่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ ข้อมูลจากแคนาดาเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยืนยันตรงกันครับว่า ไทยเกินดุลการค้ามหาศาล ตัวเลขมันบอกชัดเจนว่าแคนาดาคือตลาดไข่ทองคำของเราเลยครับ เรากำไรจากเขาเยอะมากครับ
อ่
ซึ่งเป้าหมายสุดท้ายของดีลนี้ก็คือ การปัดฝุ่นเจรจา เอฟ ที เอ หรือข้อตกลงการค้าเสรีที่ค้างกันมานาน นี่คือไฮไลท์เลย ท่านรัฐมนตรีบอกว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าต้องเร่งเครื่องเจรจา เอฟ ที เอ ไทยแคนาดา และ เอฟ ที เอ อาเซียนแคนาดาให้บรรลุผลสำเร็จ โดยเร็วที่สุดภายในปี สองห้าหกเก้า ถ้าทำสำเร็จนี่จะเป็น เอฟ ที เอ ฉบับแรกที่ไทยทำกับประเทศในทวีปอเมริกาเหนือเลย
อือหือ ทรัมป์นี่มีหน้าสั่นกันบ้างแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ ไทยเรากำลังบอกชัดเลยว่า จะไม่ยอมให้ทรัมป์เอาเรื่องการค้ามาเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง และจะไม่ง้ออเมริกา คือเรื่องมันเริ่มมาจากความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาครับ ที่ทรัมป์เนี่ยเขาพยายามเข้ามาเป็นคนกลางเคลียร์ปัญหานี้ แล้วก็มีการทำข้อตกลงสันติภาพกัน แต่หลังจากนั้นทหารไทยเราก็ไปเหยียบกับระเบิดที่เขมรเพิ่งจะลักลอบนำมาวางใหม่ในพื้นที่แถวแถวเนิน สามห้าศูนย์
ค่ะ
รัฐบาลไทยโดยท่านนายกอนุทินก็ประกาศเลยครับว่า ไทยจะระงับการมีส่วนร่วมในข้อตกลงสันติภาพ จนกว่าทางเขมรจะออกมายอมรับผิด และขอโทษคนไทยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ทีนี้คืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ผู้แทนการค้าของสหรัฐหรือ ยู เอส ที อาร์ ส่งจดหมายแจ้งไทยอย่างเป็นทางการว่า สหรัฐขอระงับการเจรจาข้อตกลงภาษีทวิประเทศกับไทย และในจดหมายระบุชัดเจนว่า การเจรจาจะกลับมาเริ่มใหม่ ก็ต่อเมื่อประเทศไทยกลับไปเข้าร่วมข้อตกลงสันติภาพกับเขมร
นี่มันมัดมือชกกันชัดๆ ค่ะ เอาเรื่องการค้ามาบีบเราในเรื่องความมั่นคงชายแดน
ใช่ครับ ทรัมป์ถึงกับออกมาพูดเลยว่าเขาหยุดสงครามในวันนี้ได้ด้วยการใช้ภาษี หรือการขู่ว่าจะใช้ภาษี คือใช้ภาษีเป็นตัวประกันเพื่อบีบให้ไทยยอมเขมร ทางกระทรวงการต่างประเทศของเราโดยโฆษกนายนิกรเดชออกมาพูดในวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนว่าไทยผิดหวังกับท่าทีนี้ และย้ำว่าเรื่องความมั่นคงกับเรื่องการค้า มันคนละเรื่องกันต้องแยกออกจากกัน แต่ทีเด็ดคือในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศกำลังผิดหวัง กระทรวงพาณิชย์ของเราโดยท่านสุภจีกลับเปิดบ้านต้อนรับทูตแคนาดา
อาแถลงข่าวใหญ่โตเลยค่ะ
แน่นอนครับ และเปิดเผยว่าเราจะเร่งเครื่องเจรจา เอฟ ที เอ กับแคนาดา ซึ่งเป็นพันธมิตรกลุ่ม จี เจ็ด และเพื่อนบ้านของอเมริกาเอง ซึ่ง เอฟ ที เอ ไทยแคนาดาเนี่ยก็ถือเป็นการสวนกลับที่อเมริกากำลังบีบเราได้อย่างดีครับ คือนโยบาย America First ของทรัมป์มันบีบเราแบบนี้ครับ สมัยก่อนเราได้สิทธิ จี เอส พี คือการลดหย่อนภาษีจากอเมริกา แต่สิทธินั้นมันหมดอายุไปตั้งแต่ปลายปี สองห้าหกสาม แล้วพอมาถึงยุคทรัมป์ สองจุดศูนย์ เขาออกข้อตกลงใหม่ที่เรียกว่ากรอบข้อตกลงว่าด้วยการค้าต่างตอบแทน ที่ประกาศเมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด และไส้ในมันคือการบีบบังคับฝ่ายเดียวชัดๆครับ
ยังไงบ้างคะ
คือไทยจะต้องยกเลิกภาษีสำหรับสินค้าอเมริกา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่สหรัฐจะคงไว้ซึ่งอัตราภาษีต่างตอบแทนที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้านำเข้าจากไทยครับ แล้วเขาจะยอมลดภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้เราเฉพาะสินค้าบางตัวที่เขาเลือกเองเท่านั้น เขาขึ้นภาษีเรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อีก ไอ้ข้อเสนอที่ยื่นมาให้เราลดภาษีเขาเกือบหมดเนี่ยใครจะไปรับได้ล่ะครับ ฉะนั้นการที่เราหันไปหาแคนาดา ซึ่งเสนอ เอฟ ที เอ ที่เป็นมาตรฐานสากลคือต่างฝ่ายต่างลดภาษีให้กันและกัน มันจึงเป็นการสวนกลับนโยบายที่บีบคั้นของทรัมป์โดยตรงครับ
อืม แบบนี้อเมริกามีเคืองนะคะเนี่ย
แน่นอนครับนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ไทยเปิดตลาดกับอเมริกาเหนือโดยไม่ผ่านเขาเลย เพราะที่อเมริกาเอาเรื่องค้าขายมาผูกกับเรื่องชายแดนเขมรเนี่ยก็มาจากความเชื่อที่ว่าไทยจำเป็นต้องพึ่งตลาดอเมริกามากที่สุด เขาคิดว่าเขาคือประตูบานเดียวสู่ทวีปอเมริกาเหนือครับ เขาคิดว่าเขากุมไพ่เหนือกว่า แต่เราโชว์ให้เห็นว่าเราก็มีไพ่ จี เจ็ด อีกใบบนมือเหมือนกัน
อ๋อไทยเราก็จะไม่ต้องพึ่งอเมริกาเป็นตลาดเดียวอีกต่อไปแล้วค่ะ
ถูกต้องครับนี่เป็นนโยบายอย่างเป็นทางการของรัฐบาลไทยมาสักพักแล้ว คือเราต้องมีการขยายตลาดใหม่ เพื่อกระจายความเสี่ยง และลดการพึ่งพาการส่งออกไปยังสหรัฐ อเมริกาเนี่ยอาจจะยังเป็นตลาดที่สำคัญ แต่ไม่ใช่ตลาดเดียวเอกต่อไป
ค่ะ
และตอนนี้ไทยเรากำลังเดินเครื่องเจรจา เอฟ ที เอ พร้อมกันหลายเจ้าเลยหนึ่งคือสหภาพยุโรปหรือ อี ยู คู่ค้ารายใหญ่อันดับสี่ของเรา เพิ่งเจรจากันรอบที่ ห้า จบไป สอง คือกลุ่ม อี เอฟ ที เอ พวกประเทศรวยๆ อย่างสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ สาม เกาหลีใต้ที่เป็นพันธมิตรด้านเทคโนโลยีของเรา ก็กำลังเร่งปิดดีลกันอยู่ นี่ยังไม่นับเปรู และฐานที่มั่นหลักของเราอย่างอาเซียนและ อาร์ ซี อี วี อีกครับ และที่สำคัญที่สุดคือจีน ซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของเราอยู่แล้วด้วย เครือข่ายทั้งหมดเนี่ยแหละครับ เป็นภูมิคุ้มกันของไทยเลย
อ่า
และอเมริกาเนี่ยเขาเลือกที่จะทิ้งความสัมพันธ์การค้าแบบปกติอย่าง จี เอส พี ไป มาใช้นโยบาย America First ที่บีบคั้นเอาแต่ใจ และเอาเรื่องการเมืองชายแดนมาปนกับการค้าอีก แคนาดาเขาก็แค่ก้าวเข้ามาในสุญญากาศที่อเมริกาสร้างขึ้นมาเอง ไอการที่แคนาดามาลุยกับเราตอนนี้ มันสอดคล้องกับนโยบายอย่างยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของเขาพอดีเลย คือการประกาศตัวว่าจะเป็นพันธมิตรที่กระตือรือร้น และมีส่วนร่วมในภูมิภาคเอเชียครับ เขาต้องการสร้างอิทธิพลและโชว์บทบาท จี เจ็ด ที่น่าเชื่อถือสวนทางกับอเมริกาที่กำลังผันผวน นี่มันคือจังหวะที่ลงตัวเลยครับ ไทยต้องการกระจายความเสี่ยง แคนาดาต้องการสร้างบทบาท นี่คือต้นแบบที่สมบูรณ์แบบเลย มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าประเทศมหาอำนาจขนาดกลางอย่างไทยเรา สามารถใช้จุดแข็งคือการเป็นศูนย์กลางห่วงโซ่อาหาร และการสร้างความสัมพันธ์กับมหาอำนาจ จี เจ็ด หรือมหาอำนาจกลางอื่นๆ เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง และปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเลือกข้างระหว่างอเมริกากับจีน และเราก็ไม่จำเป็นต้องยอมจำนนต่อแรงกดดันจากมหาอำนาจรายใดรายหนึ่งด้วย เราสามารถสร้างเครือข่ายของเราเองได้ครับ
แบบนี้การจับมือกับแคนาดาเนี่ยจะทำให้ไทยเรามีอำนาจต่อรองกับอเมริกามากขึ้นกับบ้างไหมคะ
ใช่เลยครับหนึ่งคือมันช่วยกระจายความเสี่ยง ถ้าโดนอเมริกาขึ้นภาษีหนักกว่านี้ เราก็เจ็บน้อยลง เพราะเรามีตลาดแคนาดาและตลาดอื่น ๆ มาช่วย สอง คือมันสร้างจุดเชื่อมต่อห่วงโซ่อาหารมูลค่าสูง สาม คือมันสร้างแนวร่วมทางการทูตครับ การที่เราไปจับมือกับแคนาดา มันทำให้ยุทธวิธีบีบคั้นของอเมริกาดูโดดเดี่ยว และไร้เหตุผลมากขึ้นในเวทีโลก
ชัดเจนมากค่ะ
คือทรัมป์เนี่ยคิดว่าขึ้นภาษีไทยแล้วไทยจะง้อ แต่สรุปคือโดนสวนกลับแบบเต็มๆครับ ล้มไม่เป็นท่า อเมริกาเขาต้องการบังคับให้ไทยยอมจำนนในประเด็นชายแดนเขมร แต่แรงกดดันของทรัมป์มันกลายเป็นตัวเร่งที่ผลักดันให้ไทยต้องรีบวิ่งไปหาพันธมิตรใหม่ครับ ผลักให้เราต้องไปเร่งปิดดีลการค้ามูลค่าสูงกับเพื่อนบ้านทางเหนือของเขาเอง
อ่าแบบนี้แคนาดากำลังกลายเป็นประตูใหม่ให้ไทยสู่ตลาดอเมริกาเหนือได้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ แต่มันไม่ใช่ประตูหลังที่เอาไว้ลักลอบส่งของหนีภาษีนะครับ เพราะว่าหลายคนคิดว่าเราจะผลิตของในไทย แล้วส่งไปแคนาดา แล้วส่งต่อไปอเมริกาเพื่อเลี่ยงภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้ครับ อเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก เขามีข้อตกลงการค้าของตัวเองที่เรียกว่า ซูสมา หรือ ยู เอส เอ็ม ซี เอ ซึ่งกฎมันเข้มงวดมากครับ เรื่องกฎถิ่นกำเนิดสินค้า อย่างสินค้าที่ผลิตในไทย เช่นทีวีหนึ่งเครื่อง ส่งไปแคนาดา มันก็ยังมีสถานะเป็นสินค้าสัญชาติไทย
อ๋อ
ถ้าคุณพยายามส่งทีวีเครื่องนั้นต่อจากแคนาดาข้ามไปอเมริกา มันจะถูกปฏิบัติเหมือนสินค้านอกถิ่นกำเนิด และจะต้องโดนภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของทรัมป์เต็มอัตราอยู่ดีครับ กฎเขาระบุชัดว่าห้ามส่งต่อสิทธิประโยชน์ให้ประเทศนอกข้อตกลง การขนส่งผ่านแดนเฉยๆทำไม่ได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ
ซึ่งประตูที่เราจะได้จริงๆเนี่ยมันคือการแปรรูปอย่างมีนัยสำคัญ หรือการเปลี่ยนแปลงพิกัดศุลกากรนั่นเองครับ คือไทยเราเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนที่สำคัญอยู่แล้ว เช่น ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนยานยนต์ แล้วเมื่อ เอฟ ที เอ ไทยแคนาดามีผล ชิ้นส่วนเหล่านี้จากไทยจะสามารถส่งเข้าแคนาดาได้ โดยปลอดภาษี และโรงงานในแคนาดา เช่น โรงงานประกอบรถ อี วี นำเข้าชิ้นส่วนของเราไป และนำไปประกอบ หรือแปรรูปจนเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ครับ
อ่า
แล้วเมื่อประกอบเสร็จเป็นรถยนต์ อี วี ทั้งคัน สินค้าชิ้นนั้นจะเปลี่ยนสถานะทันที กลายเป็นสินค้าสัญชาติแคนาดา และตอนนี้นี่แหละ ที่รถยนต์คันนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะส่งเข้าไปขายในสหรัฐอเมริกาได้ โดยปลอดภาษีภายใต้ข้อตกลงซุสมาของเขา โอ้โห นี่มันสุดยอดกลยุทธ์เลยครับ คือเราไม่ได้เลี่ยงภาษี แต่เรากำลังฝังตัวเข้าไปในห่วงโซ่อุปทานมูลค่าสูงของอเมริกาเหนือทั้งหมด เอฟ ที เอ กับแคนาดาทำให้ชิ้นส่วนจากไทย มีราคาถูกและน่าดึงดูดใจมากขึ้นสำหรับโรงงานในแคนาดาและเม็กซิโก ที่ต้องทำตามกฎซุสมาครับ
อ่า ตลาดไทยเรานี่ยังมีอีกหลายช่องทางเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ อำนาจต่อรองของเรามันมาจากทางเลือกที่เราสร้างไว้นี่แหละ จีนก็คือคู่ค้าอันดับหนึ่งของเรา อาเซียนคือบ้านของเรา สหภาพยุโรปคือตลาดใหญ่ที่เรากำลังจะเปิด การดีลกับแคนาดามันแค่เป็นตัวอย่างล่าสุดที่เกิดขึ้น ถูกที่ถูกเวลาและถูกจังหวะ มันก็ตอกย้ำนโยบายต่างประเทศแบบไผ่ลู่ลมของไทยเรา ที่สร้างลมหลายทิศทางไว้ให้ลู่ตามเสมอ
ค่ะ
ส่วนการถูกโดดเดี่ยวของอเมริกาเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ ยังไงอเมริกาก็เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ตอนนี้ก็กำลังถูกมองข้ามหรือก็ถูกป้องกันความเสี่ยงซะมากกว่า สิ่งที่ไทยกำลังเป็นตัวอย่างคือ การเกิดขึ้นของระบบการค้าแบบหลายขั้วเลยประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงไทย ก็ไม่พร้อมที่จะพึ่งพาความเมตตาของอเมริกาเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว ทุกคนกำลังเร่งสร้าง เครือข่ายคู่ขนานของตัวเองเพื่อเป็นหลักประกันเพื่อรับมือกับความผันผวนของอเมริกา กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันกับมิน สวัสดีครับ